สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรัญญาจากช่อง Happiness Angel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาให้เทคนิคสายเสกคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดทั้งหลายนะคะ อยากจะดึงดูดไวอยากจะดึงดูดให้ได้แบบที่ต้องการนะคะ ต้องรู้นะคะสิ่งต่อไปนี้ค่ะ 10 คำพูดที่เราควรจะต้องเลิกพูดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าอยากให้เป็นคนที่ดึงดูดไวดึงดูดได้ง่ายๆ แล้วก็ได้แบบที่ตัวเองปรารถนานะคะคำพูดที่หนึ่งก็คือ ชีวิตต้องสู้ค่ะ ฟังแล้วเป็นยังไงคะ ชีวิตต้องสู้ แสดงว่าคุณเชื่อว่าถ้าชีวิตนี้ถ้าไม่สู้ ถ้าไม่กัดฟัน ถ้าไม่เหนื่อย ถ้าไม่เหงื่อแตก คุณจะไม่มีทางดำรงชีวิตอยู่ได้ใช่ไหมคะ ชีวิตต้องสู้ ต่อไปนี้นะคะ สายเสกอย่างเราคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดคุณไม่ได้ อยู่คนเดียวในโลกใบนี้หรือว่าโดดเดี่ยวนะคะ คุณมีผู้ช่วย เรามีตัวช่วยอะไรมันก็ง่ายได้ไปหมดค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าชีวิตต้องสู้เราต้องเลิกพูดนะคะ แล้วเปลี่ยนคำพูดว่า ฉันได้อะไรมาแบบง่ายๆสบายๆสำหรับฉันทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลย ทุกอย่างมันได้มาแบบง่ายๆสบายๆนะคะทำน้อยได้มากอะไรประมาณนี้ค่ะ เราต้องเปลี่ยนคำพูดแบบนี้นะคะ แล้วเวลาเราพูดคำลบๆแบบนี้ค่ะ มันจะเหมือนการโปรแกรมจิตตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันมันก็ยิ่งเพิ่มเป็นความเชื่อเป็น mindset ของเรานะคะ แล้วเป็นไงคะชีวิตคุณก็ไม่มีวันสบาย ชีวิตต้องสู้ ตัดทิ้งออกไปเลยคำพูดที่สองค่ะ ก็คือทำดีไม่เคยได้ดีคำนี้นะคะได้ยินมามากเลยพวกทำบุญไม่ขึ้นอย่างโน้นอย่างนี้นะคะทำดีไม่เคยได้ดีเราอย่างโน้นอย่างนี้คำนี้นะคะ คุณควรจะเลิกพูดถ้าคุณอยากจะทำดี คุณไม่ต้องคิดไปหวังว่าเราจะได้ดีกลับมา เรารู้สึกสบายใจแล้วก็อยากจะทำมีความสุขที่จะทำเอาแค่นี้ค่ะ แล้วผลลัพธ์มันจะดีเสมอ เราไม่ต้องมานั่งรอว่าเราทำดีแล้วเราจะได้ดีกลับมาไหม คำนี้ เลิกพูดเหมือนกันคำพูดที่สามค่ะ เงินหายากเหลือเกิน เงินหายากคำนี้นะคะ คนที่พูดแบบนี้ส่วนใหญ่นะคะ เงินจะใช้เงินจะไม่พอใช้ใช้เดือนชนเดือนเงินนี่แบบข้นแค้นหายากอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ ต่อไปนี้อยากเป็นคนที่เงินเข้ามาง่าย ๆนะคะ แบบเราไม่คาดคิดอะเป็นคนดวงดีเรื่องเงินนะโชคดีเรื่องเงินนะเลิกพูดคำนี้ให้เปลี่ยนคำพูดมาพูดคำว่า เงินหาง่ายมาก เงินหาง่ายจริงๆ หันไปทางไหนทำอะไรก็เงินเข้ามาแบบง่ายๆนะคะ พูดให้มันง่าย แล้วก็เปลี่ยนความเชื่อสมัยคำพูดนี้แหละ มันโปรแกรมจิตเราทุกวันทุกวัน เลิกพูดซะ คำต่อไปคำที่สี่ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่แบบ ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักนะคะ สังเกตเลยเขาจะพูดคำนี้ก็คือ รักแท้ไม่มีอยู่จริง รักแท้หายาก คำนี้ค่ะ ถ้าคุณวันนี้คุณต้องการจะดึงดูดความรัก หรือคนดีๆ ความรักดีๆเข้ามาในชีวิต ให้เปลี่ยนคำพูดใหม่ว่า รักดีๆ หาง่ายมาก ผู้ชายดีๆ หาง่ายมาก รักแท้มีอยู่จริง เดี๋ยวเราก็เจอ เปลี่ยนจากคำว่ารักแท้หายาก มาเป็นคำที่บอก เมื่อกี้นี้นะคะ พูดไปค่ะ รักแท้หาง่ายค่ะ แล้วคุณจะหาง่ายจริงๆ คำพูดต่อไปค่ะ คำพูดที่ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ มันไกลเกินเอื้อม มันไกลเกินไป มันสูงเกินไป คำประเภทนี้เป็นคำลบที่เราโปรแกรมจิตเราลงเราไปทุกวันนะคะว่าสิ่งที่เราต้องการแต่มันจะไม่มีทางเป็นไปได้ เปลี่ยนเป็นคำว่าทุกอย่างสำหรับฉันมันเป็นไปได้เสมอ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดได้ นั่นมันเป็นไปได้แน่นอนค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรมีก็คือความเชื่อของคุณ อ่ะ ข้อต่อไปค่ะ คำว่าฉันเป็นคนอาภัพ ใครบอกคุณคะว่าคุณเป็นคนอาภัพ ใครบอกคุณหมอดูใช่ไหม <laughs> หมอดูเขาก็ทายไปตามเรื่องของเขานะคะ แต่คุณนะคะ คุณจะรับเอามาแล้วเชื่อไหม รันนะคะ ก็หมอดูก็เคยบอกว่าเป็นคนอาภัพค่ะ อาภัพรักด้วย อาภัพคู่ด้วย แล้วพอรันมาเรียนรู้กฏแรงดึงดูด รันเปลี่ยนใหม่ค่ะ รันไม่เชื่ออีกแล้ว รันมาบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนที่โชคดี เรื่องความรักฉันเป็นคนที่โชคดีอ่ะ ไม่มีคำว่าอาภัพอีกต่อไปนะคะ พูดกับตัวเอง ไม่มีคำว่าอาภัพอีกต่อไป เปลี่ยนเป็นคำนี้ค่ะ ว่าฉันเป็นคนโชคดี เปลี่ยนแล้วรันรับรองเลย ชีวิตคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามา คำต่อไปค่ะ ที่ไม่ควรพูด ชีวิตรันทด คำนี้ใครชอบพูดบ้าง พออะไรเข้ามาเรื่องราวปัญหาโน่นนี่นั่นเข้ามาเราก็จะพูด โอ้ชีวิตรันทดว่ะ ไม่ดีเลย ดวงตกตลอดทั้งปีทั้งชาติ ปีนี้ ไม่มีอะไรดีเข้ามาเลยคำแบบนี้ค่ะ คุณพูดออกไปโดยไม่รู้ตัวหรอกว่า คุณโปรแกรมจิตตัวเองทุกวัน ชีวิตรันทดเหรอ บางคนถึงขนาดเขียนสตาร์ทนะคะ ที่ Facebook ที่ LINE เลยนะคะ ว่าชีวิตรันทด ถามว่าถ้าคุณเชื่อแบบนั้นเนี่ย แล้วมันจะได้แบบไหนคะ ชีวิตรันทด เวลาฟังคำว่ารันทดเนี่ย เรารู้สึกยังไง เรารู้สึกดีกับคำพูดเราหรือเปล่า แต่คนส่วนใหญ่จับตัวเองไม่ทัน ก็ไม่รู้ว่าคำพูดฉันพูดติดปากเขาพูดกันได้ยินกันทุกวัน อ่ะ คุณลองเปลี่ยนสิ จากชีวิตรันทด ก็ลองเปลี่ยนเป็นชีวิตดีๆสิ ฉันมีชีวิตดีๆ มันยังไม่ดีตอนนี้ไม่เป็นไร เราอยากให้มันดีต้องพูดให้มันต้องพูดสิ่งที่เราอยากได้ไง มันยังไม่ดีไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน ห้ามพูด หยุดพูดคำว่าชีวิตรันทด ชีวิตฉันดี ชีวิตฉันขาขึ้น ชีวิตฉันเป็นคนดวงโชคดีตลอดชาติอะไรก็ว่าไปค่ะคำลบๆคำลบๆคำนี้อย่าเอามาพูดอีกต่อไปอ่ะ คำสุดท้าย อันนี้ได้ยินบ่อยมากนะคะสำหรับโดยเฉพาะนะคะคนที่ ผิดหวังเรื่องความรักซ้ำๆจะพูดคำนี้ว่า เป็นคนอาภัพรัก ฉันเป็นคนอาภัพรัก ถ้าใครที่ต้องการจะดึงดูดรักแท้ เลิกพูดคำนี้ค่ะ เพราะรันก็คือคนนั้นมาก่อน นั่งพูดทั้งชีวิตเลยว่าเป็นคนอาภัพ ไม่มีใครมาบอกมาตราหน้าคุณว่าเป็นคนอาภัพนะคะ คุณคนเดียวเท่านั้นที่คิดไปเอง เพราะว่าเอาจากประสบการณ์ที่เจอมาซ้ำๆ แต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นอีกใช่ไหม เราต้องหยุดมัน เราต้องหยุดพูดคำนี้ค่ะ ฉันไม่อาภัพอีกต่อไปแล้ว ฉันเป็นคนโชคดี อย่าพูดคำนี้อีกต่อไป ถ้าคุณอยากจะดึงดูดคนรัก คุณอยากจะดึงดูดสิ่งดีๆ อะไรก็ได้ที่แบบคุณต้องการเข้ามา เลิกพูดคำว่าอาภัพ ไม่มีใครมาตราหน้าคุณ คุณตราหน้าคุณเอง ต่อไปนี้ถ้าไม่อยากเป็นคนอาภัพต่อไป ก็เลิกพูดคำนี้ค่ะ พูดคำเดียว ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ตื่นเช้ามาก็พูดเลย ฉันเป็นคนโชคดี แล้วคุณคอยดูว่าถ้าคุณเลิกพูดคำต่อไปเนี่ย ถ้าคุณเลิกพูดคำต่อไปเนี่ย ที่บอกไปข้างต้นนะคะ แล้วคุณจะ รู้สึกว่าตัวเองมีพลังขึ้นมา สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องจับตัวเองให้ทันนะคะ วันๆคุณพูดอะไรออกไปบ้างนะคะ บางทีพูดออกไปไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่พูดออกไปนี่ไม่รู้ตัว คิดว่ามันเป็นคำพูดธรรมดาที่เราใช้ในทุกวัน จริงๆแล้วถ้าคุณลองมาคิดดู แล้วดูความหมายลึกๆของมัน คำที่คุณพูดออกไปแต่ละคำเนี่ย ความหมายมันแบบลบมากๆเลยนะคะ แล้วถ้ากับคุณโปรแกรมจิตตัวเองทุกวัน ฉันอาภัพ ฉันอาภัพ ฉันไร้คู่ ฉันไร้คู่ ฉันจน ฉันจน เงินหายาก เงินหายาก เนี่ยคำแบบเนี้ย ชีวิตต้องสู้ สู้เป็นไงคะ คำว่าสู้มันเหนื่อยมากเลยฟังแล้วอะมันมีพลังไหมอะ ไม่ต้องสู้ค่ะ ชีวิตคนโชคดีอย่างเราจะไม่ต้องสู้ อะไรมันก็เข้ามา โอกาสมันก็เข้ามาอย่างง่ายๆ ทุกอย่างมันจะง่ายไปเองอะถ้าคุณเลิกพูดคำ ที่บอก ข้างต้นนี้ โอเคค่ะทุกคนไปเปลี่ยนนะคะ ถ้าอยากเป็นสายเสกดึงดูดได้แบบง่ายๆ เปลี่ยนคำพูดใหม่ค่ะ แล้วคุณจะ ดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ